ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าแร่นะครับ อยู่ที่คาเฟ่ UDD สวัสดีครับ ชื่อสรัญยูกายราชนะครับ ชื่อเล่นชื่อเจมส์แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าแร่นะครับ อยู่ที่คาเฟ่ UDD UDD ก็คือย่อมาจากอุดมเดชวัฒน์ครับผมก็เป็นชื่อของคฤหาสน์แห่งนี้เลย ก็ก่อนอื่นต้อง intro ก่อนครับว่าก่อนที่จะมาเป็นร้าน UDD เนี่ยเราเปิดร้านที่ชื่อว่าวลาคาเฟ่ซึ่งอยู่ด้านข้างตึก ของตัวนี้ แล้วก็ตึกเนี้ยครับมันถูกปิดไปประมาณเกือบ 40-50 ปีแล้ว ด้วยความที่ว่าเราอยู่ด้านข้างมาตลอดครับ แล้วก็มีโอกาสเพราะว่าเจ้าของร้านเจ้าของบ้านครับเขาก็มีโอกาสให้คุณพ่อเข้ามาช่วยดูแลบำรุงรักษา เราก็เลยมีโอกาสเห็นข้างในว่ามันยังสภาพดีอยู่ ก็เลยคิดแล้วก็เอา แผนเนี่ยครับนำไปเสนอเจ้าของบ้านที่เขายังถือกรรมสิทธิ์อยู่เขาก็เห็นด้วย แล้วก็สนับสนุนให้เรา ทำโดยที่คอนเซปต์ของเราก็คือเราจะไม่แตะต้องตัวอาคารที่เป็นของดั้งเดิมครับ ที่จะมีเพิ่มเติมเข้ามาก็พวกระบบไฟระบบกระจกแอร์แล้วก็บำรุงนิดหน่อยครับ พวก กำแพงที่มีรอย crack ต่างๆ เหล่านี้ครับ โดยหลักๆแล้ว 100% ก็คือบ้านหลังนี้ก็คงเดิมไว้เกือบ 100% เลยครับผม จริงๆ ถ้าเกิดว่าคนที่รู้จักเราตั้งแต่วลาคาเฟ่ครับ ก็จะรู้จักเราใน ฐานะที่เป็นคนทำเบเกอรี่ที่อร่อย แล้วก็หลายคนชื่นชอบครับเบเกอรี่ที่ร้านเราทำเอง แล้วก็พวกเครื่องดื่มก็มีหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟ หรือพวกแอลกอฮอล์ก็พอมีครับ แล้วก็ ตอนนี้เราเสิร์ฟอาหารด้วยครับ แต่ว่าจะเป็นลักษณะ brunch ก็จะมีพวกสปาเกตตี้หรือว่าพวก บั๋นหมี่ที่เป็นขนมปังสไตล์เวียดนามแซนด์วิชสไตล์เวียดนามอะไรทำนองนี้ครับผม ถ้าเกิดว่ามีโอกาสมาที่สกลนครก็ อยากให้ลองแวะมาที่ท่าแร่ครับ เพราะว่าท่าแร่ก็มี โบสถ์ของเราด้วยครับอาสนวิหารอัครเทวดามิคาเอลแล้วก็อยู่ใกล้ๆกันเลยครับ ไม่ได้ไกลกันครับผมเวลาเปิดปิดของร้านครับ ถ้าเป็นช่วงวันธรรมดา วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะเปิดตั้งแต่8โมง9โมงจนถึง6โมงครับ ส่วนถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์จะเปิด8โมงครึ่งจนถึง6โมงครึ่งครับผม ถ้าเป็นโซเชียลมีเดียนะครับ ก็จะมี Facebook มี Instagram ที่ชื่อว่า UDD ครับเป็นตัวย่อครับแล้วก็ตามด้วยอุดมเดชวัฒน์คาเฟ่แอนด์บิสโตรครับเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยครับหรือว่า search คำว่า UDD ใน Google ก็อาจจะขึ้นมาให้พบเจอครับผม